UNBOX Network PT Camera สเปคเทพราคาสุดคุ้มจาก DAHUA อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีคู่มือและอุปกรณ์ติดตั้ง ที่ปิดหัวแลนกันน้ำเข้า ขายึดกำแพงและผนัง และตัวกล้องของเรานะครับ ก็จะมีเสาสัญญาณรับ Wi-Fi สองข้างช่วยให้รับสัญญาณได้ดียิ่งขึ้น แพลนได้ ศูนย์ถึงสามร้อยสี่สิบห้า องศา และทิว ศูนย์ถึงแปดสิบ องศา มี Smart Light และ Sound Alarm มีไมโครโฟนและลำโพงสามารถสื่อสารได้สองทาง ลำโพงจะอยู่ด้านบน พอหมุนลงมาก็มีปุ่มรีเซ็ตกดผ่านข้างนอกนี้ได้ พอแกะมาด้านในก็จะเห็นปุ่มรีเซ็ตและมีช่องใส่ เอส ดี card รองรับได้ถึง ห้าร้อยสิบสอง จิก มีพอร์ตแลนและช่องเสียบ สิบสอง โวลต์ ดี ซี สามารถยึดติดเพดานและกำแพงได้โดยสลับแบบนี้ครับ
หากสนใจหรือสอบถามเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์ at sign ต้าหัว ซี ซี ที วี ได้เลยครับ มีแอดมินคอยให้บริการ